อ่ะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมอัดวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวจะลงอีกทีนะครับ ไม่รู้วันไหนนะ โอเค ทีมจากใน stream นะครับ เหมือนจะมีคนพูดว่า สี่พันสาม น่าจะไม่ไหวนะ แต่ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ก็ขึ้นได้นะ แต่แค่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ต้นแบบกันก่อนนะครับ จากคนนี้นะครับ แต่แพ้เยอะนะ เพราะว่าของผมไม่แน่นเท่าไหร่ อ่า คนนี้นะครับ จุดที่ไม่เหมือนกันนะครับ คือประดับนะครับของ S นะ เขาใช้เป็นตี เอ่อ ตีสตันนะครับ เอ่อ แล้วก็ใช้เป็นหน่วยอำพรางนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเปิดนะครับ ซึ่งตัวเปิดปกติจะใส่ตีสองครั้งนะครับ ทำให้ไม่มีอำพรางนะครับ ซึ่งเวลาออก skill นะครับ จะทำให้โดนโต้นะครับ เพราะไม่มีอำพรางนะ แต่คนที่เขาแก้ด้วยการมีอำพรางนะครับ ซึ่งเพราะว่า S เนี่ยมันได้ตีบ่อย แล้วก็มันทำให้ตัวของมันเนี่ย เอ่อ โดนโต้นะครับ มีโอกาสโดนโต้เยอะนะครับ เขาก็เลยแก้ด้วยอำพรางแต่จะไม่มีล้าง buff นะครับ ซึ่งมันก็ดีได้ดีอยู่นะครับ เพราะเขาใช้ตัวต้นรองเป็นไทโอนะ แล้วตัวเอา skill เป็นเดโรนะครับ ซึ่งจากที่เล่นมาเดโรสับค่อนข้างแรงนะครับ อ่า แต่ผมใช้เป็นตีสองครั้งนะ เพราะผมยังไม่แก้นะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดมีก็อาจจะแรงกว่านี้ ได้ มันได้ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าเอสมันออกอเวกไว้ด้วยนะครับ บางทีเพราะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีลดเกรดด้วยนะครับ ทำให้ได้ออก skill นะ เทโอครับ เทโอเขาเป็นตัวหลอกนะ ซึ่งดี ซึ่งดีกว่าผมอยู่แล้วนะ เพราะผมไม่มีตัวนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ไม่เต็มด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวต้านนี้เขาจะเป็นลูดี้นะครับ นะครับเขาใส่แหวนต้านเนสนะ แล้วก็มีชิปอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวต้านเนสนะครับ สองตัวนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะลูดี้เหลือตัวเดียวมันเอาไม่ลงนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นนะทีมได้จะเป็นกิเดียนนะครับ กิเดียนเนี่ย fix damage มันค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าลูดี้เอาเขาไม่ลงก็คือแพ้นะครับ โดนสับสี่หมื่นรัวๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ทีมของผมนะครับ ผมแพ้ไปสามสิบกว่าเกมแล้ว เพราะผมไต่ตั้งแต่วันเสาร์ตั้งแต่ปิด stream ไปเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ supreme นะครับ อ่า แต้มมันเป๊ะ เป๊ะเลยนะ ห้าพันนะครับ เพิ่งไต่ขึ้นมา ตั้งไต่ขึ้นมาเลยนะ อันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดูที่ของผมก่อนนะครับ รูดี้ครับ ต้านเดสนะ อันนี้ผมไม่เต็มนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดใครเต็มก็จะแรงกว่าผมเยอะนะครับ เอาผมใช้เป็นต้านไฟฟ้าต้านเดส แล้วก็ต้านเอ่อหลับนะครับ เพื่อที่ให้บางทีเนี่ย เผื่อยอนมันตีมา เผื่อรูดี้มันหลับ แล้วเราจะยกเร่งเธอไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่เพิ่ม เอ่อกันสถานะไปเพิ่มนะครับ เดโรนครับ เป็นตัวออกสกิลของทีมนะ ตัวเดียวนะ สองคลิกสองบล็อกครับ สามห้าที่สามเขียวนะครับ แล้วก็เจมตามนี้นะครับ อ่า แหวนเนี่ยสามารถใช้เป็นแหวนแหวนเออเลี้ยงเลือดก็ได้นะครับ ไม่ใช่ชิปครับ ชิปผมไม่มี limit break นะ ควรเป็นสองคีย์แต่ของจุดอ่อนของคีย์ผมไม่พอนะครับเออใส่เป็นสองคลิก ชิปเนี่ยอาจจะใส่เป็น หกเขียวหรือ สามเขียวสามแดงก็ได้ครับ ประมาณนี้นะ ส่วน gem บล็อกที่ใส่เป็นอันอื่นก็ได้นะครับ ที่เป็นออฟลองเป็นบล็อกก็ได้ครับ S ครับ ตัวเปิดครับ ตัวโต้ด้วยนะครับ เอฟ เอ ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะ เพราะ เอฟ เอ S เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น อีก ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ นะ แล้วก็จากตรงนี้นะ สิบแปด สิบแปด นะครับ เป็น สามสิบหก นะครับ เกินอยู่แล้วนะ ไทโอครับตัวรองครับของตามนี้นะ ใช้แหวนเทิร์นก็ได้ครับ ถ้าเกิดไม่อยาก เสียเปรียบบางช็อตนะครับ แต่ผมใช้แหวนเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แหวนตัวนี้ไม่เต็มนะอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ อ่าห้าเกมนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะ ก็เราไปปรับปรับกันดูได้ครับต้นตำแหน่งชีพที่คุณสามารถเปลี่ยนเป็นหมาได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีห้ามตายเกิด แต่บางทีชีพมันตายก่อน เราก็ไม่ใช้ passive ตรงนั้น และซึ่งเขามีการสะท้อนให้ด้วยนะครับ อ่า ข้อดีของเขาคือตรงนี้นะครับ มีการสะท้อนนะ แต่หมาก็จะสู้กับไบโอได้ดีนะครับ เพราะสลับเรือไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยห้าเกมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองยืนทีมนี้จนจบจนจบอาทิตย์ให้ดูนะครับ ผมคิดว่าผมไหวนะครับ และอาจจะมีทำของเพิ่มในอาทิตย์นี้นะครับ สามารถใช้เป็นเดโร่ได้ครับ แต่จะไม่มีรถฮิวนะครับ ซึ่งยูมีรถฮิวให้นะครับ อ่า มีรถฮิวสี่สิบนะ ประมาณนี้ครับ อ่ะ ลุยนะ
ไม่มีวันพ่ายแพ้
ถ้าออกถ้าออกไปเป๊ะคือเล่น turn ก่อนครับ แล้วค่อยเดลโลสับนะครับ หรือออกบนก็ได้
รวมใจ
ปล่อยไปก่อนครับ
เป็นหนึ่ง
ถ้าไม่อึดพอรูดี้จะโดนสองสองทีตายนะเพราะผมตีธาตุดินคือใส่ทั้งลูกไฟทั้งเอ่อ
รวมใจ เป็นหนึ่ง
limit break นะครับ แต่ limit break ยังอัพไม่เต็ม
ทมิฬ
อ่าเคโอเล่น turn ไหมครับ เขาเล่น turn มาก่อนนะอันนี้นะครับ ไม่ค่อยดีละเพราะเราโดนเล่น
ด้วย
turn ก่อน เราไม่เล่น turn ก่อนนะเมื่อกี้
ฉันจะปก
อ่าเล่น turn ไปครับ คือตอนนี้เราเล่นมาสาม turn นะ เพราะว่ารูดี้ผมไม่ได้ใช้แหวนเล่น turn นะครับ
วันนี้กิน
ใช้เข้าปากมาก่อนครับ
เหรอครับ เริ่มทดลองได้
เจ็บมากครับ
ผมจะชำแหละให้เอง
ไอโอเขาเขาซอมบี้ไม่ได้นะเพราะยังไม่เข้า turn สี่เลยนะครับ
จงมาจุติ
เดี๋ยวลงเข้าป่าไปครับ เดี๋ยวก็สับมาครับ
ถึงความตาย
เทโอตายฮะช็อตนี้
มาได้แค่นี้เองเหรอ
ชีวิตของเจ้า
เอ็นไม่โตนะครับเพราะติดน้ำพานะครับ สับไปครับ
ถึงความตายของเจ้าซะ
ถ้าออกเปะมันก็จบเร็วครับ
เจ้าจบลงตรงนี้
พวกศัตรูที่ขวางทาง
อ่าเดี๋ยวโดนตายครับช็อตนี้นะ
ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
ถ้าเอสไม่โดนก็ได้โต้ครับ เรียบร้อยครับวันนี้แพ้ครับเกมนี้เกมรู้ผันรู้ผลค่อนข้างไวครับ
พวกศัตรูที่ขวางทาง ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ ทุกคน sevenknight ฉันขอโทษ
เอาไปที่เกมที่สองนะครับแล้วกันนะครับ
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
เสียงกรีดร้อง ช่างถูกใจข้าซะจริง
โอเคครับอันนี้น่าจะเป็นทีมเวทครับใช่ครับยอนจินะ ขอเล่น turn ก่อนนะครับถ้าเล่นเกินก่อนก็โอเคเลย จะดีเลยนะครับ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
โอเคครับเราเล่น turn ก่อนครับ จริงๆทีนี้เดียวเราไม่ออกก็ตัวอื่นออกก็ไม่แย่ครับเพราะค่อนข้างแรงทั้งทีมนะครับ
ถ้าต้องตายแบบนี้ ฉันจะทำลายให้หมดเลย
รวมใจ
ต่อไปครับ
เป็นหนึ่ง ดาบของข้า
ไทโอครับอันนี้แรงครับ
จะตัดสิน ชะตาของเจ้า
ประมาณนี้ครับ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ตอนนี้คือจูดาเข้าซอมบี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะตายนะ
พวกศัตรูที่ขวางทาง
จูดี้สับไปครับ
ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
ข้าแค่จะ
เรียบร้อยครับแอนตี้เกิดไม่ได้ครับ
กลับมา
ยอนเอาเวมาครับช็อตนี้
แต่มันเป็นเวลานาน ชั่วนิรันดร์
รวมใจ
โต้ไปครับ
เป็นหนึ่ง
ตายครับโดนสองพันห้านะ
ตลอดไป
คุณสามารถใส่เป็นเพิ่มสถานะให้เอสได้นะเพื่อให้ออกสกิลติดเลือดไหลนะครับ เรียบร้อยครับเหลือลูดี้ตัวเดียวนะ
ศัตรูที่ขวางทาง ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
ซึ่งทีมนี้ค่อนข้างเร็วนะครับจบเร็วไม่ว่าแพ้หรือชนะก็จบเร็วครับ อ่าซึ่งทำอาจจะเล่นเอาด้วยอาการเอาจำนวนรอบนะครับ
ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ
ผมคิดกันนะ เดี๋ยวผมลองทำประดับสตันแบบพามาก่อนนะครับจะเอามาเทสอีกทีนึงนะครับ
คนเซเว่นไนฉันขอโทษ
ฉันจะโชว์ของเจ๋งๆให้ดู รอดูได้เลย
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
อีฟผู้น่ารักเพื่ออีฟเต้นเพื่อฉัน
ตลอดไป
รวมใจ
ปาดไปครับ
เป็นหนึ่ง
อ่าคนนี้รูดี้ไม่ค่อยอึดนะครับจะโดนสองทีหลับเลยนะครับ
รวมใจ
คน
แล้วเขาจะเล่นเธอไม่ได้นะ
ขอโทษฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ที่ผมใส่ธาตุดินตีธาตุดินมานี้ก็น่าจะคงเพราะอย่างนี้นะครับ ตามที่เจ้าของเขาเล่นไว้นะ
ข้าจะทำอาหารอันโอชะให้ถึงหน้าตาจะไม่น่ากินก็เถอะ
โอเคครับ ติดไปสามไม่เป็นไรครับ
ของข้าไม่มีผู้ใดทัดเทียม
ให้โอโต้ไปครับ
คุกเข่า
จ่ายชิปออกครับช็อตนี้ ไม่ขี่ครับไม่เป็นไรครับ
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
เขาเล่นเธอมาครับ
ดาบของข้าไม่มีผู้ใดทัดเทียม
โต้ไปครับ อ่า เดี๋ยวช็อตนี้เดี๋ยวเราจะได้ออก skill นะ โอเคครับ เราไม่ติดบีมครับแบบ
ไปซะ
แรงครับ
ปีกทมิฬ
แรงแน่นอนครับไม่ติดบีมครับ นี่ครับ
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย
anti เวครับช็อตนี้
จงเปิดรอยแยก
ติดไปสองครับ
หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ
ดูที่ตายครับ ไม่เป็นไรครับ
มัจจุราช จงมาจุติ
จะโดนปาดไปครับ
จงหายไปซะ
ติดติด speed เลยนะ
ข้าต้องเปลืองมือ กับเรื่องพันนี้ด้วย
เดี๋ยวเกิดเราโต้ anti ตายเดี๋ยวเกาะแตกเองครับ
รวมใจ เป็นหนึ่ง
ดูดเลือดขึ้นมาครับ
เท่าทานจะกลับสภาพเดิมของมัน ที่เหลือด้วย
นี่เกิดครับ
รู้ ถึงความตายของเจ้าซะ
เราจะเสียเปรียบเพราะเกราะเหมือนกันนะ
นี่คือคำสั่ง มอบจุดจบให้พวกมันซะ รวมใจ
โต้ไปครับ เร่งเธอมันก็ได้ครับ จะไม่โดน
ทำลายเขตแดนแห่ง
จะเดโรนนะจะจะไม่โดนโต้นะครับ
และอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นความตาย
ข้าพร้อมแล้ว
แอนตี้ครับติดบีมครับอยู่นะเขา skill บนมานะ
ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
แต่ว่าตอนนั้นผมพูดผิดไม่ใช่เล่นเทิร์นครับ เป็น skill ล่างนะ
ที่ตาย
โต้ไปครับ สับครับ
รอใจ
เรียบร้อยครับ
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ดาบของข้าไม่มีผู้ใดทัดเทียม
เหลือเดโลนครับ ไม่ใช่เหลือเดินเหลือเทโอครับ
ไม่ได้
ไปซะ
skill บนไหมครับ
ปีกทมิฬ
เรียบร้อยครับ
ข้าไม่มีวันพ่ายแพ้
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
กล้าปลุกฉันเหรอ ไม่กลัวเลยสินะ
รวมใจ
เปิดไปครับ
รวมใจ เป็นหนึ่ง
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
โอเคครับเล่น turn เปิดสวยครับ จริงๆก็สามารถใส่ตัวที่มีเล่น turn อย่างเดลโลนหรือ
ความมืดมิดจงตกลงและแสงสว่างเอ๋ยจงตื่นขึ้น
เทโอนะครับใส่เป็นหก พาทิตย์ได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอ่อ
มัจจุราช
รีเล่น turn นะครับ เป็นเล่นสอง turn นะ
จงมาจุติ
ปาดไปครับ
จงเกรงกลัวคมดาบของข้า
ทีเดียนครับ ออกบนมาครับอันนี้ก็เกาะจะเกาะห้าสิบนะครับ ชิปออร่าไหมครับ
ไป
เรียบร้อยครับ
ไม่
ได้เชนนะ อันนี้ ไม่ติดบิมครับสบายครับ
ต้องช่วย
เรียบร้อยครับ
ให้ได้
หยุดซะนี่ไม่ใช่ทางของเจ้า
ทีมมันใส่กันเดนเยอะเพราะว่าตอนผมเล่นผมเจอทีมเดนเยอะมากนะครับ
ถึงความตายของเจ้าซะ
ตลอดไป
แน่นอนเขาย่อนตายนะครับ
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
เป็นสปีดไปครับกิเดียนติดเลือดหนึ่งนะ
คุกเข่า
เอ็กกับการก่อของสกิลนี้นะ
พักผ่อน
เรียบร้อยครับเกิดไม่ได้นะ ติดสปีดไปครับ เอสเวครับจกสามสิบหน้านี้ถ้ามันจะไม่ผิดนะครับ
จงปลิวสะบัด
ใช่ครับจกสามสิบนะ
ใต้ดวงจันทร์สีเลือด
ใช้เล่นได้จริงนะครับถ้าเกิดของแน่นก็คุณสามารถไปสูงได้นะครับโดยที่
ข้า ไม่มีวันพ่ายแพ้
win rate ดีนะครับ
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
รวมใจ
ทีมไฟครับเปิดอันนี้ดูที่คนนี้อึดนะ
เป็นหนึ่ง
เล่น turn สวยครับ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
<coughs> ทีมนี้เป็นทีมที่หวังเล่น turn เยอะนะครับเพราะว่า เรา
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ไม่ได้ใช้โรนโต้สามเป้านะครับเหมือนเมื่อก่อนนะ ไม่ได้ใช้แจ็คปาดห้าเป้าด้วยนะครับ
ดาบของข้า
โอเคครับเทโอปาดไปครับอันนี้หนักเจ็บหนักแน่นอนครับ
จะตัดสิน ดาบของข้าไม่มีผู้ใดทัดเทียม
ปาดไปครับเจอโดนตายครับ
นี้เหรอ
เริ่มกันเลยไหมครับ
ตอนนี้ทีมเขาจะเป็นเจ้าเกาะห้าสิบแทนนะครับ
รายต่อไปล่ะ
มัจจุราช
เจอโดนป่าบนครับ
จงมาจุติ
ดาบของข้า
เทโอเขาเข้าไอ้นั่นนะครับเข้าซอมบี้ไม่ได้นะ
จะตัดสิน
แล้วก็เช่นกันครับ
ชะตาของเจ้า
โอ้ยโดนป่ามาครับ เอส เกิดครับเพื่อจะเข้าได้นะครับผมพูดผิด นะครับเพราะว่าของเรายังเลือดไม่ลด
ถึงความตายของเจ้าซะ
ถ้ามันดูไม่ผิดนะครับ เรียบร้อยครับเทโอตายนะ
จงหายไปซะ
พวกศัตรูที่ขวางทาง ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
รูดี้ปักดาวมาครับ เข้าไม่ได้จริงด้วยนะครับ
ศัตรูที่ขวางทาง
ผมน่าจะดูผิดนะตอนนั้นแหวนนี่เลือดน่าจะเล่นมาตอนเลือดหนึ่งนะครับ
ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก ทุกคน ฉันขอโทษ
โอเคครับน่าจะครบห้าเกมมามั้งนะ
คนรวมตัว พวกเราคือ
อ่ะสี่เกมอยู่นะครับผมนึกว่าห้าละ
เซเว่นไนท์
คลิปจะอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ อ่ะครบแล้วเดี๋ยวผมเติมให้สักสองเกมนะครับเป็นเจ็ดเกมนะ แพ้สองนะครับ
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
ที่นี่
มาครับเจอทีมเวทนะ เปิดไปครับ ผมไม่ตายนะ โอเค
บานสะพรั่ง กลีภูผาแห่งดาบเอ๋ย
เรียบร้อยครับหลุดที่ตายนะครับ ออโต้มาครับ อ่าถ้าช็อตถ้าช็อตเมื่อกี้เราเป็นแหวนสตัน
มุ่งไปข้างหน้า
เอ่อแหวนนำพางนี่เราจะไม่โดนโต้นะ
ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
กลีบบุปผาเปื้อนเลือด
แต่อันนี้มันเป็นแหวนนี้มันก็เลยโดนโต้ครับ
จงปลิวสวัสด
ข้อดีของแหวนอำพรางก็เป็นอย่างนั้นนะนะ
ใต้ดวงจันทร์สีเลือด รวมใจ
ฟาดไปครับ
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลยง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
มาได้แค่นี้เองเหรอ
เรียบร้อยครับเทโอตายแล้วครับ
พวกศัตรูที่ขวางทาง
ผมเฟลแล้วอันนี้
ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
จงเกรงกลัวคมดาบของข้า จงเกรงกลัวคมดาบของข้า
ถ้าเกิดของแข็งกว่านี้จะยืนได้นานกว่าผมแน่นอนนะครับ
มัจจุราช จงมาจุติ
เดินล้นป่าไปครับ
รวมใจ
โต้ไปครับ
เป็นหนึ่ง
สังเกตว่าเอสโต้ค่อนข้างแรงนะสำหรับเป้าเดียวนะครับสับไปครับ
รู้ ถึงความตายของเจ้าซะ
ฝันแหละ
ไปครับ หลบได้ครับสวยครับ
ราวกับซากุระที่ร่วงโรย
เอสครับ skill นี้เจาะเกราะแรงนะครับ ปาดไปครับสามเป้า
มันจบลงแล้ว
เรียบร้อยครับเหลือใบอยู่ตัวเดียวนะแต่เขาติดใบอยู่นะครับ
รวมใจ เป็นหนึ่ง
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
ฝาก
เรียบร้อยครับ
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรก
แพ้ครับ เอสตายนะครับถ้าเอส
และอีก
ตีใบเอลตายเราก็มีโอกาสชนะเยอะครับ
สลัดฝันดีออกไป และหลับไหลในห้วงอเวจีตลอดกาล
จบ แบบนี้เหรอ
โอเคครับเดี๋ยวไปที่ เกมที่เจ็ดนะครับ
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
ที่นี่
รวมใจ เป็นหนึ่ง
ปาดไปครับ
รวมใจ
ปาดไปอีกทีครับ
เป็นหนึ่ง
คุณ
เรียบร้อยครับ
ฉันขอโทษฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
เล่นเทิร์นครับสวยครับ ถ้าเกิดผมอัพเอ่อตีธาตุดิน อาจจะได้แรงกว่านี้นะอืม
จงเกรงกลัวคำดาบของข้า
อาจจะชัวร์ชัวร์กว่านี้เยอะนะครับ เขาปักดาบมาครับ
รู้
<coughs> เพราะพี่บังคับนะครับอันนี้
ความตายของเจ้าซะ
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลยง่ายเกินไปนะ
อันนี้น่าจะเล่นเทิร์นนะครับ อันนี้นะ
พุ่งสู่มิติ
มาได้แค่นี้เองเหรอ
แล้วก็เทโอตายครับ
เกือบอดดูแล้วไหมล่ะ ฉันจอยนายนะ
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
อันนี้น่าอันนี้ skill ล่างครับ ที่ล้าง buff นะ
มัจจุราช
เดี๋ยวปาดบอลครับ อันนี้ไม่มีบีบังคับแล้วนะ
ยังเร็วไม่พอ
ดีเยี่ยครับตีมันครับโดนสะท้อนตายไปนะ เกิดไม่ได้ครับ เอ็กกังเกาะครับตอนนี้นะ
กลีบุผาแห่งดาบเลือดเอ๋ย
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย
โตได้ไหม
รวมใจ เป็นหนึ่ง
เกาะแตกครับ
ไม่ได้
ข้อดีของเอสนะครับ มีหลายอย่างนะครับคือ
เลือด
ตีเลือดไหลนะครับทำให้
จงปลิวสะบัด
แบบ
ใต้ดวงจันทร์สีเลือด
ตัวที่หลบได้อะมันติดเลือดไหล เวลาเราไปเคาะมันก็จะเลือดไหล
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
ระเบิดแล้วก็ตาย กับอีกอย่างหนึ่งคือเลือดหนึ่งแล้ว หลบได้แล้วก็
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
ตี เอส บี เอ ไปมันจะติดสองพันห้าร้อยนะครับทำให้เข้าเลือดแล้วก็ตายไปเลยนะครับ ข้อดีอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเดลโลไม่มีนะครับ เดลโลต้องหวังแม่นอย่างเดียวถึงจะตีเข้านะครับ แต่ S มี damage เสริม สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ยังมีเลือดไหลที่ช่วยทำ damage นะครับ นี่คือข้อดีของ S นะครับ อ่า
อย่าห่วงไปเลยพวกพ้องของฉันฉันจะปกป้องทุกคนเอง
นี่นะครับ เวลาตีจะโดนเลือดไหลนะ ต้องหาแป๊บ อ่าตัวนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ บี เอ เนี่ยจะสร้าง damage สองพันห้าร้อย นะครับ เข้าเลือดเลยนะอันนี้นะครับ เลือดหนึ่งแบบพวกยอนที่หลบได้ก็เข้าแล้วก็ตายไปเลยนะ ผมเห็นในหลายเกมนะครับ ซึ่งบางเกมถ้าคุณหลบดีๆนะครับ หนึ่ง สาม เอส ก็เอาอยู่ครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบว่าหลบดีๆนะครับ เพราะว่ามันปาดค่อนข้างแรงนะสำหรับ เอส บี เอ ของ S นะครับ อ่า ก็ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ของทีมของ top ห้าสิบ คนนี้นะครับ ผมดูเขามาเล่น สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ ซึ่งเขาก็อยู่ใน top ห้าสิบ ได้นะครับ แสดงว่าของของแต่ยกของแต่ของเขาแข่งครับ ซึ่งคนนี้ผมผมดูจากมามาหลายทีมแล้วนะครับ ตั้งแต่ทีมไฟชิปนะครับ ซึ่งเอามาลองใช้จริงใช้ได้ครับ ถ้าเกิดใครจะลองเล่นดูก็ลองเล่นได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำแหวนตีสตันแบบเขามาก่อนนะครับ เดี๋ยวเอามาลองนะ โอเคครับ นี่ครับปรับใส่เพิ่มสถานะเพราะว่าช่วยให้ติดเลือดไหลนะครับ จะทำให้เรามีโอกาสได้ตีแล้วเลือดเด้งจะเลือดไหลเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปเกมอื่นแทรกแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมคงไม่ทำเกมนี้เกมเดียวหรอกนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอัปเดตอะไรนะอ่ะตอนนี้ก็วันวันวันเอ่อตอนนี้คือหมื่นสองแล้วนะ ไม่รู้อาทิตย์นี้เอาสี่หมื่นกันอีกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมจะไต่ขึ้น Supreme นะครับ เดี๋ยววันศุกร์เจอกันครับ บ๊ายบายครับ